อันนี้คันให้แปดสามเป็นอันอันสี่เฮ็ดเป็นสามตัวเฮ็ดยังไงพวกก็เอาแปดแปดสามนั่น
อืม
บ่ล่ะนี่ล่ะอันแบ่งรับแบ่งสู้
ครับ ครับผมอืม
เออ ของพ่อสอยจะไปแบ่งรับแบ่งสู้มันกูสู้ลูกเดียว
ครับสู่ลูกเดียวแล้วปู่
เลย เออสู้ลูกเดียวมันถือมาเนี่ย
อืม
นอกจากผู้ที่บ่แม่นนะ
ครับผม อืม
เพราะว่าให้ให้รหัสไปแล้ว
ครับ
คิดว่าห้าจะมา
อืมครับผม
กูเทื่อนั่นผู้ที่ว่าห้าจะมาหรือไม่ <laughs> มันนี่ปูลม
โอ้
<laughs> บ่ว่าอันนั้นหรอกเพราะว่า
เออ
ห้าน่าจะมานะ
อืมครับผม
เพราะว่าเพราะว่ามันบ่มันถิ่มไปงวดที่ผ่านมานะ
ครับ อืม
ผู้ก็ให้รักหามาตลอดเจ้าว่าเด็กปูมันเข้าเนาะ
ครับ
คันคันอันอันใดปูอันไปเฮ็ดตรงที่ไม่หาก็ยังแปดหานะปูว่าเอาหนักๆรถแปดหาแปดมันก็ออกอีหลี
อืม ครับแมนอีหลีปูครับผม
คือยังอันปูให้หาหนึ่งนะ
อืม ครับ
ปูก็ว่าเอาคักๆแล้วหาหนึ่งหนึ่งหาไปออกหาหนึ่งอันล่างอันนี้แต่ว่าบนไม่ได้ออกเนาะ
ครับ ครับแมนครับผม
แต่ว่าถ้าสมมติไม่หาพ่อพ่อสมัยที่มักหายังเอา
ผมมัก
ต้องเอาเด็กเจ้าของนี่
หกขา หกขาครับ
หกหาไม่ได้ใส่เหรอ
หกขา
มันมันมันเลขเจ้าของบ่
ก็ก็เลขที่ เมื่อกี้นี่นะครับวิหกนะครับผม
บ่เอาเลขเจ้าของแหม่เลขอัน
เลขโอ้เลขผมอ่ะ
เออ
เลขผมหกหาเหรอปู
เลขบ่อันที่ว่าจะเป็นอันไอ้หมายเลขรถหมายเลขอันนั้นโทรศัพท์จังซี่นะ
โอ้ครับผม
คุณพ่อสมัยต้องเอาเลขนั่นตัวเลขติดตามไปนั้นเจ้าของน่ะเลขนาฬิกากูใส่นี่มีหาอยู่นี่ใส่อยู่น้ำเจ้าของแท้ๆก็ยังบ่ถืออยู่กูเงือด
อืม <laughs>
รถคือกันขับเปื้อดไปเปื้อดมามาหาผู้นี่เป็นร้อยๆเทื่อแล้ว
อืม ครับผม
มีหาแปดแปดหาปานนี้กูบ่เอาดอกเว้ยกูย่านกูได้เงินล้าน
<laughs>
มาเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์เด้อ
ครับผมโอ้มันมีสามหาที่ปู
คนอำเภอ คนอำเภอวันเผือเสียแล้วโอ้ยกูเห็นปู่ว่าซั่นไปขอหมายเลขนะโทรศัพท์น้ำมันน้ำพอสวัยเพิ่น
ครับ
เอาเรื่องนี้ปู่บ่แนะนำหรอกปู่ว่าจังซี่อีนายหนึ่งอยู่ปทุมธานีแล้วว่าเบิ่งคลิปอันพ่อสวัยนี่นะกับพุ่นพุ่งนี่นะฟ้าวโทรมาหลวด
อืม อืม ครับ เออ
ก็จังซั่นน่ะ
เอา
เราสิไปหายายามที่
จักเราคือฝ่าวพูดนี่
<laughs> เดี๋ยว อัน ยายามอันอันปู่ไปสวดมนต์อันเดนห้าโอ้เก้าห้าหนึ่งมันบ่
ครับ
บ้านนี่หมดยายามเพิ่นเฮ็ดประตูโค้งแม่น่ะเพิ่นทาสีน่ะ
อ่าครับผม อ่า
เพิ่นลงมาล่ำถวายอยู่นั่นเพิ่นไปจุดห้ยังบ่เพิ่นลดอันหมู่บ้านนี่
โอ
อืม
เพิ่นลดอันโซเลกันเพิ่นออกเปียดพร้อมตัว
เออ
ยายถารอดนั่นโพดออกเปียด
อืม อืม
อืมครับ
เพิ่นได้อันศูนย์หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เที่ยวนั่นเที่ยวนั่นอันเลขอันย้ายย่ำ
อืม
จำได้บ่คุณผู้
ครับ
ครับ
ไอ้คุณมาถ่ายทำปู่ก่อนดิปู่ให้อัน
อืมแม่น
ห้าสิบเอ็ด
อ่ะ
ครับ
ย้ายย่ำให้สิบห้าคือกัน
อ
เที่ยวนั่นน่ะ
ื
เลข
อืม
ม
มันไปออกอัน หาหนึ่งเลขปู่บัดนี้ย้ายย่ำเพิ่นก็ซื้อกลับอยู่แล้วมันน่ะย้าย
อืม
ครับ
ย่ำก็ซื้อตัวเดียวกัน
อืม
ให้ว่าย้ายย่ำที่ว่าย้ายย่ำเราดังๆนะ
ครับ
แต่ว่าปู่ก็ปล่อยล่วงหน้าไป
อืม
<laughs>
แล้ว
อื
ครับแม่นครับปู่ครับอืม
เอออันนี้คือกันเหรอหาสิบเอ็ดปู่ปล่อยล่วงหน้าไปแล้ว
ม มันตรง
อืมครับ
ดิ
ตรงกันที่ปัว
มันตรงกัน
อืม
โอ
บ่แม่
้
อืม
นผมไปบ่แม่นปู่ไปตรงเราดิเรามาตรงปู่ตัวข่อยปล่อยก่อนน่ะ
อืม อืมครับผมแม่นแม่นครับ
อันนี้หาสิบเอ็ดเนี่ย
อืม
ปู่ปล่อยไปอันนั้นอ่าวัดนี่
ครับ
วัดช่วงบ่ายๆน่ะ
อืมครับผม
บัดนี้เพิ่นเราโทรมาทวงปู่อันปู่ว่าถ้าวันที่เจ็ดอย่างหนึ่งกับพ่อสวัยอาจสิมาถ่ายทำอยู่แต่เบิ่งช่วงบ่ายๆซั่นพ่อสวัยบ่มาถ่ายทำเบิดมือก็จะโทรมาเอา
ครับว่าว่าว่าสิมาอยู่ปู่หมู่บ้านนี่
เออเพิ่นเราโทรมาเอาปู่ก็เลยว่าปู่ก็เลยว่าอดไว้ซะก่อนว่าซั่นแหล้วบัดนี้อีนายมันผือ
ว่าว่าโอ้ เออ เออ
ปู่ก็เลย
ครับ
ให้เราไป
ครับ
อ่าเก้าห้าหนึ่งนี่แหละกับเก้าสิบเอ็ดเลขความฝันแบบนี้แหละ
ครับ อืมครับครับผม
ก็เว้าแบบเดียวกันเลย
อืม อืมครับ
กับท้ายคลิป
ครับผมอืม
แล้วว่าสิทาเบิ่งอยู่ปู่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นกำลังถ่าเบิ่งอยู่หลาย
อืม อืม
<laughs> อืม
เอาก็ดีไปกินอยู่ดอกไอ้
ครับ
เลขว่าเขา
อืม
มันใกล้เคียงเนาะ
ครับผมก็ถือว่า
ผู้ละคนมันแปลจังซี่ได้บัดนี้ผู้ให้แปดสามเม็ดเดียวมันบ่เลขออกอ่าสามแปดแปดเพิ่นว่าสามก็มีแปดก็มีที่บัดนี้
อืม ครับผม
อืม
ลองปูให้สามตัวกันบ่ถือคันปูให้สามตัวนี่ปูก็รักแปดเป็นตัวก็ <laughs> เป็น
ครับผมแม่นครับ
ปูก็ เลขปูก็เขาสามตัวนะ
ครับ
อืม
มันสิเป็นแปดแปดสาม
อืมครับอืม
เพราะว่าปูสิบ่ทิมอันอันที่เว้าไปแล้วปูสิบ่ทิมบ่เปลี่ยนอิหยังใดๆทั้งสิ้น
ครับ อืม
เพราะปูให้แปดสี่สามมันมา
ครับ
บัดนี้คันให้แปดสามเป็นอันอันสิเฮ็ดเป็นสามตัวเฮ็ดจังไดปูก็เอาแปดแปดสามนั่นเนาะ
โอ้ครับอืมปู่ก็เน้นเน้นสองตัวก็เน้นแปดสามอยู่
แต่ว่าคนถือหลายเนี่ยปูก็แนะนำแบบนี้น่ะ
ครับอืม
เพิ่นโทรมาน่ะ
อืม
เพิ่นละคนว่านั่นไอ้มีโชคที่เลขแปด
อืม
ปู่ก็เลยว่าเจ้าก็ต้องซื้อแปดสามแล้วก็คันเลขสามตัวกับแปดแปดสามมันก็เฮ็ดตามปู่เว้าเนาะก็ถือห้ลายอยู่ตัว
โอ ครับผมอืม
อันนี้คือกันล่ะนกเขาห้องปูปูปูน่ะ
อืม
<laughs>
นอกจากเฮาสิบ่แม่น
ครับ
อืม
อืม
คันถ้าสมมุติว่าเลขมันไปออกจะมันจะออกอยู่บนหรืออย่างล่างบ่จักเนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่านั่นคือมันสิเป็นเลขล่างบุอันเก้าสิบเอ็ดนะเพราะว่านกเขามันบินอันมันห้องแล้วตั้งต้นไม้มันบินลงมาแล้วนะ
อืม
อื
อ๋อ
ม
ปู่ว่าสิอยู่ล่าง
ครับผม
อืม
บัดนี้จังว่าปู่เอาอันเอาเก้าไปเป็นหลักร้อยเนาะ
ครับ
<laughs> ปิดบังไว้
อื
เออเออ
<laughs> เพราะ
ม
โอ้มันมันมันบินลงมาข้างล่างบ่ปู่
ว่าอัน มันบินลงมาจากต้นไม้
พอห้องห้องแล้วก็บินลงมาเลย
เออบินลงมาเนาะปู่ก็ไปเห็นนั่นบินลงมามันก็แล่นเข้าป่าเลย
โอ้
อืม
บินลงมาขี้ดินแล้วก็แล่นเข้าป่าเลย
เออ
โอ้ปู่ก็เลยว่ามันสิเป็นล่าง
เออปู่มันมันแล่นเข้าป่านั่นอันปู่ก็เลยไอ้หัวฐานะบัดนี้ปู่ก็เลยว่าคิดว่าจะเป็นล่าง
อืม ครับผมอืม
อืม
แต่ว่าเลขเลขห้าสิบเอ็ดเนี่ย
อืม
กับอันหนึ่งมันก็มีอยู่แล้วบ่ละเก้ามันก็มีอยู่แล้วเข้าแล้วผิดแต่แต่อันหามาแก้ม
ครับผม ครับผม
เนี่ยหาเป็นตัวแปร
ครับ
คิดว่าขันผู้ละคนเขาจะไปเขาจะไปซื้อหกหนึ่งน้ำมันนะ
อ๋อมัน ครับผมมันกับได้ได้ปู
มันใกล้เคียง
สามตัวอาจเป็นบนสองตัวอาจเป็นล่างกันได้ปู
จักแล้วก็บ่ฮู้จักแล้ว
อืม <laughs> มันมันมีโอกาสเป็นได้เบิดเด้เกิดมันออกเก้าหาหนึ่งข้างล่างออกเก้าหนึ่งเห็นได้ล่ะ
ผู้อันนั้นผู้แปลเลขอันปูน่ะแปลความฝันปูน่ะมันจึงได้เงินดีบางหันมันได้เข้าอยู่ดิ
ครับ
สามก็มาแปดก็มาบัดนี้หาใส่อีกตัวเดียวนึงน่ะ
ครับผม อืม
ผู้ละคนก็เอาแปดไปใส่มันก็ถือตัว
เออ
บ่ถือที่ไปใส่เลขออกสามแปดแปดน่ะเพิ่นไปซื้อแปดแปดสามก็ถือตัวตัว
ครับผม เออถือจังได้ก็ถือกันบ่ปู
แต่ว่าเพิ่นหันบ่ได้ซื้อแปดแปดเพิ่นเอาไปซื้อแปดสามแปดจบนะ
ขั้นต้น โอ้
แต่ว่าหลักร้อยเพิ่นเอาแปดไปใส่ซื้อมันก็เลยถือ
ครับ ผู้บางคนกับว่าสามกับแปดมันคือคือกับมันเป็นเดียวกันกับใส่สามสามกับแปดแปด
เพิ่นเว้าอยู่มันเว้าซื้อบ่ซื้อ
ครับโอ้ผู้เบ้าน่ะ
เออ
โอ้
รู้จักพอสวัยน่ะตัวนั้นเสียมาดีเนี่ย
เออ
เพิ่นก็ถึกนะพอสวัยอยู่
เออ
แต่พอสวัยคือบ่ถึกซั่นน่ะ
นั่นนั่นแหละปูเนาะ
เออก็จังซั่นแล้วขอว่าเออมันเป็นน้ำดวงความตัว
มันไปหลายหมองเนาะปู ครับผมอืม
พอสวัยเคยอันนั้นพอสวัยมาไทยอันกับคุณพุงมาไทยปูเนี่ยพอสวัยบอกว่าตัวนั้นตัวนี้สิมาเพิ่นฟังนี่ปูเพิ่นฟังน่ะ
โอ้ ว่ามันฟัง
คือจังห้าศูนย์นั่นเด้
วันฟังผมเราบอกนี่ผม
เออ
ผมว่าหกหาคนที่บ่เอาน้ำผมแล้วบ่
เออเอาเขาเจ็บตรงเม็ดนี่หลุดออกจากอันที่พวกคุณมาอันอันไอสัมภาษณ์ปูน่ะ
เออครับ ครับผม
มันนี่คุณแหล่แล้วว่ามักตัวไหนจังซี่เขาจดเอาดิเขาเตรียมปากกาโลด้
อืมโอ ครับผม
คันว่าอันไอพอสมัยมาสิเขาเตรียมอันเขากดไปพอ
อืมครับ
เบิ่งพอสมัยมาเนี่ยเขาเตรียมปากกาโลดเขาก็สิเห็นอันคุณไอ้คุณพุ่งว่าบ่รู้จักจังซี่หมายความว่าบ่มีตัวเลขปรากฏบ่พอสมัยกับคุณแหล่ก็จะจดไว้แล้ว
อืม อืม ครับ อืมครับผม
เอออันที่วีหกวีหกก็ยังเขาจดไว้เบิด
ครับผมอืม
คือจังพูดหลุดปากไปนั่นละที่จริงมันมันบ่อยู่ในความฝันดอกเลขอันสี่สามนะ
ครับ ครับผม
มันเป็นบ้านเลขที่เก่าเล่าอันที่ความฝันก็คือแปดสามเม็ดเดียวแล้วก็ยังนี่ละเก้าหนึ่งนี่ละออกเดี๋ยวนอนจะเป็นอย่างกันปอกกับสิบเอ็ดนี่
ครับผม
วัดนี่อันอันเอียงกว่าวันแหกหน้าควรพร้อมโมเมนต์มา
จากแล้วเหรอปู่
วันที่สิบเอ็ดสิบสองนี่
เออซีเมนที่ผมกับว่าวันหยังวันหยัง
เออ คันว่าอัน
อ่า
ไอ้มักเป่าอันนั้นภายในสามตัวก็มีเก้าเก้าห้าห้าสิบเอ็ดตัวตัว
สำหรับคลิปนี้ฟันธงไปเลยเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมปูฟันธงเลยครับเก้าหนึ่งเม็ดเดียวครับอีทีครับผมเลขฝันนะครับเลขขันน้ำมนต์เก้าห้าหนึ่งเม็ดเดียวครับอีทีผมเป็นสามตัวบนสองตัวล่างก็ว่าได้นะครับเนาะปูเรียกว่าเก้าหนึ่งสิบเป็นเลขล่างบ่สันว่าเพราะว่านกมันเอิ่นปูแล้วก็ได้บินลงมาแลนลงขี้ดินท้วนๆเลยครับ เอฟ ซี เขาปลาลิบว่าสันว่านะครับเนาะตามภาษาของนกครับ เอฟ ซี ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามชมคลิปมาตลอดครับขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ